เชิญท่านรองศาสตราจารย์รงค์ครับ
ครับ ท่านประธานที่เคารพครับผมรองศาสตราจารย์รงค์บุญสวยขวัญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านประธาน ท่านสมาชิก ที่เปิดให้มีญัตติด่วน พูดคุยแสดงความคิดความเห็นถึงน้ำท่วมที่ภาคใต้เป็นน้ำท่วมที่เร่งด่วนวันนี้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือขอแสดงความเสียใจท่านประธานครับขออนุญาตฝากท่านประธานแสดงความเสียใจไปครอบครัวของผู้วายชน ชาวใต้ที่เสียชีวิตจากภัยน้ำท่วมหลายรายครับ ขอแสดงความเสียใจไปยังครอบครัวของพี่น้องชาวใต้ที่สูญเสียทรัพย์สิน นะครับเนื่องจากน้ำท่วม และในขณะเดียวกันขอให้กำลังใจทุกคนฝ่าฟันเรื่องน้ำท่วมคราวนี้ไปให้ได้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับเวลาพูดถึงน้ำท่วมภาคใต้ผมคิดมีอยู่สามประเด็นที่จะนำเรียนในที่ประชุมนี้แล้วฝากไปยังฝ่ายรัฐบาลเพื่อดำเนินการแก้ไขนะครับ พื้นฐานนั้นแรกเลยนะครับว่าสาเหตุน้ำท่วมภาคใต้ ภูมินิเวศภาคใต้ท่านประธานครับน่าสนใจมากภาคใต้นะครับเป็นสันเป็นพื้นที่ยาวคาบสมุทรแต่ตรงกลางคาบสมุทรอันนั้นแหละเป็นเทือกเขาหลวงหรือเทือกเขานครศรีธรรมราชครับท่านประธาน ยาวจากเหนือลงใต้เวลาฝนตกมากในภาคใต้เจอมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือฝนตกหนักอย่างเช่นที่ตกเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ยตกบนภูเขาตกที่เขาหลวงนคร ลงน้ำที่ไหลแรงจากเขาหลวงนั้นนั้นลงฝั่งตะวันออกลงอ่าวไทยผ่านตัวเมืองต่างๆผ่านสุราษฎร์ธานีผ่านเมืองผ่านชุมชนต่างๆผมยกตัวอย่างกันแล้วกันว่าผ่านนครศรีธรรมราช ตกที่เทือกเขาหลวงที่บนคีรีวงศ์ภาพที่เมื่อกี้ที่ท่านชินวรได้นำเสนอที่คีรีวงศ์อันนั้นคือความแรงของน้ำเมื่อวันที่มันวันที่สองนะครับแล้วก็ลงมาสู่เมืองนครศรีธรรมราชสันสันภูเขาที่อยู่ตรงกลาง แหลม หรือด้ามขวานเรานะครับทางทิศตะวันออกลงอ่าวไทยทิศตะวันตกก็เช่นเดียวกันก็จะลงไปทางอันดามัน ตกที่เทือกเขาหลวงก็จะลงไปที่ตรังลงไปที่กระบี่สิ่งเหล่านี้นะครับอันนี้คือลักษณะที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของน้ำท่วมแล้วก็จะทำให้น้ำท่วมแบบนี้ทุกปีส่วนปัจจัยที่มาเสริมให้เกิดน้ำท่วมนะครับท่านประธานครับก็คือการขยายตัวของเมืองมีการตั้งเมืองมากนะครับเมืองนครศรีธรรมราชตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกครับตะวันออกระหว่างเขาหลวงกับอ่าวไทยนะครับเพราะงั้นที่นครศรีธรรมราชจะโดนน้ำท่วมทุกปีสุราษฎร์ธานีก็บ่อยหาดใหญ่ก็บ่อยชุมพรก็บ่อย เพชรบุรีก็บ่อยแต่ที่บ่อยทั้งหมดเมืองเหล่านี้บางเมืองก็หายไปแล้วเดี๋ยวผมจะนำเรียนต่อไปครับแต่ที่นครศรีธรรมราชเราเนี่ยก็จะท่วมทุกปีปีที่แล้วก็ท่วม ผมนำเรื่องเข้ามาคุยที่สภานี้ก็ท่วมปีนี้ก็ท่วมอีกแล้วก็คิดว่าอีก ยี่สิบถึงสามสิบ วันข้างหน้าก็อาจจะท่วมอีกน้ำท่วมที่ภาคใต้ครับพี่น้องสสถามผมว่าเอ๊ะบ้านอื่นเมืองอื่นเขาขาดน้ำแต่ภาคใต้น้ำท่วมเพราะมันจะท่วมเดือนพฤศจิกา ธันวา อาจจะไปกลางมกราหลังปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปรากฏการณ์ที่ท่วมแล้วที่นี่ก็จะท่วมมากยิ่งขึ้นเพราะบนภูเขามันมีการเปลี่ยนสภาพป่าออกมาเป็นพืชเศรษฐกิจเชิงเดี่ยวทำให้มีการดูดซับน้ำได้น้อยนี่ก็เป็นปัจจัยเสริมนะครับนอกจากนั้นนะครับปัจจัยเสริมอีกตัวหนึ่งครับก็คือโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่มีสองแบบครับท่านประธานถนนหนทางวิ่งจากเหนือลงใต้ ก็ขวางน้ำในขณะเดียวกันนะครับโครงสร้างพื้นฐานที่จะไปกันน้ำรองรับน้ำเพื่อบริหารจัดการน้ำขนาดใหญ่แบบอ่างเก็บน้ำหรือตัวเขื่อนหรือตัวอะไรที่ควรจะมี กลับไม่มีครับท่านประธานครับนี่คือลักษณะพื้นฐานของน้ำท่วมภาคใต้ที่ซ้ำซากทั้งเป็นปัจจัยพื้นฐานและปัจจัยเสริมสองประการที่ผมนำเรียนนะครับเพราะงั้นน้ำท่วมที่นี่มันจึงท่วมเร็วนะครับ น้ำลักษณะน้ำท่วมภาคใต้ไม่เหมือนภาคกลางท่วมนาน เพราะฉะนั้นจึงเกิดตำราเรื่องการบริหารจัดการน้ำท่วมยาวนานเมื่อ ทศวรรษกว่าแต่ภาคใต้เราจะหาองค์ความรู้ตรงนี้ค่อนข้างยาก นะครับอาจจะมีงานวิจัยที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ที่มหาลัยสงขลานครินทร์เกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ในการพูดถึงการบริหารจัดการน้ำน้ำที่ภาคใต้ที่ท่วมครับเร็ว แรงสั้น เร็วก็คือน้ำฝนตกบนเขาหลวง จะไหลประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงจากเขาหลวงลงสู่เมือง ไหลจากภูเขาหลวงลงสู่ทุ่งสงไหลจากภูเขาหลวงจากคีรีวงศ์ลงสู่ตัวเมืองนครศรีธรรมราชผ่านคลองท่าดีแปดชั่วโมงครับท่านประธานครับ ตกเมื่อประมาณกลางคืนวันที่หนึ่งเมื่อวานวันที่สองท่วมยับเยินเลยนะครับอันนี้สิ่งที่เราเห็นเร็วแรงนะครับเพราะฉะนั้นการหนีการเสียชีวิตของผู้คนสภาพของการที่ไม่สามารถที่จะกู้ทรัพย์สินรถบ้านหรือแม้กระทั่งการดำรงชีวิตอยู่เอาชีวิตให้รอดก็จะต้องหนีน้ำนี่เร็วแรงแล้วก็สั้นครับท่านประธานวันนี้เรากำลังติดตามข่าวฝนตกน้อยพรุ่งนี้อาจจะหมดนะครับเพราะฉะนั้น ระดับความรุนแรงหรือระดับความเสียหายของเราดูเหมือนจะไม่เป็นที่เข้าอกเข้าใจของคนทั่วๆไปที่ไม่ใช่เป็นคนใต้เพราะความเร็วแรงสั้นสองวันสามวันน้ำหมดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ปรากฏปรากฏการณ์ของน้ำที่ที่บ้านของผมที่ภาคใต้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้ท่านประธานครับการบริหารจัดการน้ำ ท่านประธานที่เคารพครับผมมีประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นเรื่องการบริหารจัดการน้ำมีอยู่สามประเด็นย่อยๆ ประเด็นแรกเลยครับ การระบายน้ำท่านประธานครับ ในระยะเวลาประมาณยี่สิบกว่าชั่วโมงที่ผ่านมานี่การระบายน้ำต้องเร็วแต่นั่นแหละครับดังที่ผมเรียนแล้วว่ามันเป็นการไหลจากภูเขาลงสู่ชุมชนเมืองและก็ออกทะเลเนี่ยครับการระบายน้ำก็กระทำได้ยากนะครับคลองมีน้อยนะครับผมยกตัวอย่างก็ได้ว่า จะระบายน้ำจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งอยู่ใต้บาดาลเลย หน้าองค์พระบรมธาตุนะครับถนนราชดำเนินอยู่ใต้บาดาลเลยที่หน้าศาลากลางนครศรีธรรมราชอยู่ใต้บาดาลเลยสิ่งเหล่านี้มันจะระบายยากมากนะครับเพราะงั้นจะมีหน่วยงานทหารหน่วยงานของการประปาไฟฟ้าจะต้องมาช่วยนะครับในช่วยเบื้องต้นทั้งระบายทั้งช่วยเบื้องต้นนะครับเทศบาลปภกู้ภัยต่างๆจะทำกันอย่างโกลาหลมาก สิ่งนี้แม้ว่าจะเกิดรายปีแต่ก็พยายามจะจะทำกันตามบนพื้นฐานของเอ่อทำตามเคยชินการบูรณาการเรื่องการระบายน้ำเราทำไม่ได้ดีเลย สิ่งเหล่านี้ถ้าประเด็นฝากเรื่องการบริหารจัดการน้ำก็คือการระบายน้ำต้องฝึกซ้อมต้องทบทวนต้องบูรณาการโดยเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นชลประทานปภทหารนะครับหรือแม้ทั้งกู้ภัยนะครับสิ่งเหล่านี้ควรจะเอาเข้ามาทบทวนนะครับเพื่อฝึกซ้อมกันไว้เพราะน้ำท่วมแบบนี้ท่านประธานที่เคารพครับจะอยู่อีกสามปีครับปีหกสามปีหกสี่ปีหกห้าพอปีหกหกนี่ก็จะหมดแล้วนะครับผมขออนุญาตต่ออีกนิดเดียวครับท่านประธานครับเพราะงั้นนี่นี่คือเรื่องของการบริหารจัดการน้ำต่อมานะครับเรื่องฟื้นฟูเยียวยานะครับตอนนี้เรื่องฟื้นฟูเยียวยานะครับในเขตชุมชนเมืองก็ต้องแยกให้ออกว่าไม่มีลักษณะที่เหมือนกับชนบทนะครับในเขตเทศบาลไม่ว่าจะเป็นบ้านท่าโพบ้านบ่อซับหน้าสถานีรถไฟบ้านตกนอกโคกหลังกัญญาณีซอยฉางบ้านช้างนะครับบ้าน หลังวัดชะเมาคลองพระเนียดมุมป้อมเหล่านี้เป็นชุมชนเมืองการฟื้นฟูเยียวยาก็จะเป็นแบบหนึ่งแต่ที่อยู่ข้างเมืองไม่ว่าจะเป็นมะม่วงสองต้นป่าว่าป่ากล้วยนะครับหัวอิฐนี่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่งนี่คือการฟื้นฟูเยียวยานะครับการฟื้นฟูเยียวยาในเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารน้ำดื่มครับท่านประธานครับน้ำดื่มจะขาดทุกปีในช่วงน้ำน้ำท่วมนะครับน้ำดื่มขาดในภาวะน้ำท่วมเพราะฉะนั้นเทศบาลจะต้องบริหารจัดการน้ำท่วมอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะ supply น้ำให้กับพี่น้องชาวบ้านอันนี้นะครับส่วนคนที่อยู่ในชนบทนะครับท่านประธานครับสัตว์เลี้ยง นะครับสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นปลากระชังปลาดุกที่ท่าซักปลากระพงนะครับที่เป็นปลากระชังที่ท่าไร่ที่บางจากที่ปากนครสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องเป็นการฟื้นฟูบูรณะเป็นการเยียวยาให้พี่น้องเหล่านี้ด้วยด้วยมาตรการที่แตกต่างกันไปนะครับสุดท้ายนะครับท่านประธานจบแล้วนะครับ การบริหารจัดการเรื่องป้องกันนะครับ ผมขอเมื่อเช้าผมหารือครั้งหนึ่งแล้ว ปักใต้น้ำท่วมซ้ำซากขอโครงการบริหารขนาดใหญ่เอาที่นครเมืองนครผมเป็นตัวอย่างก็ได้ที่นครน้ำยังท่วมซ้ำซากซ้ำซากหาดใหญ่มีคลองรอ ชลประทานทำไว้เสร็จแล้วครับ ที่ชุมพรที่ผมนำเรียนเบื้องต้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีโครงการพระดำริเสร็จนะครับน้ำไม่ท่วมแล้วครับที่ชุมพร ที่เพชรบุรีนะครับน้ำไม่ท่วมแล้วเพชรบุรีชุมพรหาดใหญ่เหมือนกับนครที่นครยังค้างอยู่ตอนนี้เรารอนะครับรอความสำเร็จของโครงการบรรเทาอุทกภัยน้ำเลี่ยงเมืองที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้อนุมัติงบประมาณเรียบร้อยแล้วตามไทม์ไลน์นะครับพูดง่าย จะเสร็จปีหกหกหรือหกเจ็ดอย่าช้าไปกว่านี้นะครับถ้าช้ากว่านี้ก็แสดงว่า พี่น้องชาวบ้านผมจะต้องน้ำท่วมอีกปีหนึ่งถ้าช้าไปอีกปีก็ท่วมปีหนึ่งถ้าช้าไปห้าปีก็ท่วมห้าปีถ้าคลองนี้เสร็จน้ำจะไม่ท่วมอันนี้หวังไว้นะครับอันที่สองนะครับ ขอเสนอโครงการขนาดใหญ่นะครับท่านประธานครับสนามบิน สนามบินตอนนี้ที่นครเนี่ยลงได้แต่พอออกจากสนามบินนะครับจะต้องใช้ยศ ยี เอ็ม ซี ของทหารเพื่อลำเลียงผู้คนออกจากสนามบินกลับไปบ้าน นะครับบางคนลงสนามบินหนึ่งทุ่มกลับไปบ้านห้าทุ่มเพราะค้างอยู่ในสนามบินผมขออนุญาตเสนอนะครับกรมทางหลวงเพื่อจะแก้ปัญหาที่นครศรีธรรมราชจะต้องทำทางยกระดับจากทางหลวงวิ่งเข้าสนามบินเลยครับเพื่อไปรองรับกับสนามบินตัวใหม่ที่กำลังทำอันนี้ฝากเลยครับฝากรัฐบาลไปแก้ปัญหาเนื่องจากรัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณไปเรียบร้อยแล้ว การคันดินนะครับ barrier กั้นสนามบินไม่ให้ท่วมปีกลายนะครับน้ำท่วมสนามบินไม่ได้บินเลยที่นครปีนี้ไม่มีปัญหานี้แต่มีก็คือน้ำชาวบ้านหรือผู้โดยสารไม่สามารถเข้าออกได้ก็ทำเสียใหม่นะครับท่านประธานครับอันนั้นอีกอันหนึ่งอีกประการหนึ่งครับท่านประธานครับให้กรรมาธิการกิจการสภาเนี่ยไปเวิร์กช็อปไปพูดคุยกันดูว่างบประมาณที่หน่วยงานต่างๆส่งไปในพื้นที่ในนครศรีธรรมราชเรื่องน้ำน้ำน้ำทั้งหมดเนี่ย คุณมีวิธี เอานโยบายไปปฏิบัติยังไงทำยังไงเสร็จรวดเร็วเพื่อแก้ปัญหาชาวบ้านนะครับ ถึงที่สุดนะครับท่านประธานครับนี่คือการป้องกันส่วนการเยียวยาสั้นๆนะครับเมื่อเช้าผมหารือแล้วนะครับถ้าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กรุณาลงไปเยี่ยมเยียนชาวบ้านนะครับได้ใจครับชาวบ้านรอคอยชาวบ้านเลือกตั้งให้ท่านมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยใจวันนี้ชาวบ้านสูญเสียกำลังใจถ้าท่านลงไปท่านจะได้ใจฝากรัฐบาลเพื่อจะไปเอาใจชาวใต้โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราชบ้านผมด้วยครับท่านประธานครับขอบคุณมากครับ
ครับขออนุญาต